ตั้งแต่เรามีแฟนที่
โอเคครับผมเอาละผมขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองของรายการแฟนจ๋าของเรานะผมและอย่างที่ไมค์เคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะว่าวันนี้เราจะพบกับสาวสวยเสียงดีนั่นเองนะผมขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เอิร์นสุรัตติการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นนะพี่ให้พี่ให้พี่เอิญนะครับผมทักทายนะแฟนๆรายการที่อยู่ที่นี่ในทางบ้านก่อนเลยครับ
ผม
นะคะก็ขอสวัสดีแฟนเพลงทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพลงที่กำลังดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะตบมืออีกสักครั้ง เห็นแล้วชอบกันเหลือเกินนะสำหรับวันนี้วันนี้อยากจะบอกว่ามีที่เอิญมาถึงที่เนี่ยนะต้องมีความพิเศษแน่นอนนะฮะเพราะว่าจะมาเปิดซิงเกิลแรกนะครับผมในรายการแฟนจ๋าครั้งแรกในโลกเลยทีเดียว
ใช่เลยครับผมซึ่งพี่เอิร์นเองก็ยังไม่เคยดู เอ็ม วี เพลงนี้แน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องเนื้อหานะผมถามนิดนึงก่อนว่าพี่เอิร์นสบายดีไหมครับ
ครับผม
สบายดีค่ะ
พี่เอิร์นพี่เอิร์นสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พูดจริงครับพูดจริง
เอ้ยไม่ ไม่ inner มากเลยเนี่ยไม้ไม้มาจาก
โอเค
inner
อ่ะเอาละครับถ้างั้นอ่ะเราพูดถึงเพลงนี้กันเลยดีกว่ากับเพลงนะคะรอหน่อย
นะครับผมก่อนอื่นเลยถามก่อนนะฮะว่า
อืม
เออ
ชื่อเพลงเนี่ยนะคะรอหน่อยมีความหมายอะไรคือแบบบอกจะบอกใครหรืออะไรยังไงฮะ
คือ คือรออะไร
จริงๆก็บอกทุกคนละค่ะ บอกแฟนเพลงค่ะ ว่าแบบ
ครับ
ก็เชื่อว่าหลายคนแบบว่ารอซิงเกิลเพลงใหม่ เพราะว่าปกติเนี่ยคือทุกๆปีเนี่ยเอิญจะมีปีปีหนึ่งก็หนึ่งอัลบั้มแล้วก็อัลบั้มของเอิญเนี่ยจะออกประมาณช่วงกุมภาแต่ว่าปีนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
ครับผม
late หน่อย เพราะว่าเราพยายามคัดสรรผลงานเพลง ซึ่งก็ หาผลงานเพลงที่ดีที่สุด สิบ เพลงมาไว้ในอัลบั้มชุดนี้นะคะ แล้วก็ เอาเพลงที่เป็น เพลง เนี่ยที่เป็นตัวแทนให้ให้ให้กับแฟนเพลงที่เขากำลังรออัลบั้มของเอิญอยู่เนี่ยนะคะก็เลยได้ได้เพลงนี้แหละค่ะนะคะรอหน่อย
อืม
นะคะรอหน่อย
แล้วถ้าอย่างนั้นช่วยบอกเนื้อหาของเพลงนิดนึงได้ไหมครับว่านะคะรอหน่อยนี่เนื้อหาจริงๆแล้วมันมันหมายความว่ายังไงเลยครับ
อืม ก็จริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าเอ่อรอโทรศัพท์คนที่แบบว่าเรารักเนี่ยเขาโทรเขาโทรมาก็แบบอาจจะมีงอนงอนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยงอนงอนกันนิดนึงก็แบบ
ครับ
ครับ
เอ้ยจะรับดีหรือไม่รับดีอ่ะปล่อยให้เขาฟังเพลงรอสายไปก่อนละกันอะไร
อ๋
เอ่อมีเล่น
อย่างนี้
อ
ตัวนิดนึง
ใช
อย่างนี้นี่เอง
รอหน่อยนะอะไรอย่างนี้
่อืมนะคะ
แล้วแนวเพลงในเพลงนี้เราทราบมาว่าเป็นเพลงเร็วด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับผมเมื่อสักครู่นี้เราก็แอบมีภาพเล็กๆน้อยๆแล้วซึ่ง น่าตื่นตาตื่นใจมาก
ครับผมจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าตั้งแต่พี่เอิญเดินเข้ามานี่จะได้เห็นถึงความสดใสตั้งแต่แบบว่า
ใช่
การแต่งตัวนะฮะ
โอ้โห
เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าแม้กระทั่งรองเท้าเลยทีเดียวนะ
เปลี่ยนเลย รองเท้านะคะ
<laughs> สุดยอดดูที่รองเท้าซะก่อนนะผม
ฮะ เห็นสีไหมครับ
สีสันสดใสจริง
นะครับผมก็คือที่เราจะถามกันนะฮะถึงอัลบั้มชุดนี้นะแล้วก็เพลงด้วยเนี่ยการสไตล์การแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม ก็ จะค่อนข้างเปลี่ยนไปจากทุกๆอัลบั้มนะ
อ่ะ
ๆครับผม
คะในเรื่องของลุคเนี่ยก็อยากจะให้มีสีสันสดใสมากขึ้นเพื่อที่แบบว่าไม่ว่าใครจะดูหรือว่าใครจะฟังก็แบบว่าจะรู้สึกมีความสุขสนุกสนานอะไรในอัลบั้มชุดนี้มากขึ้นอะไร
อืม อืม ก็คือพูดง่ายๆแบบเป็นแอบเป็นเกาหลีเล็กๆด้วย
นิดหนึ่งเอ
นิดนึงนิดนึงนะ
อนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
ครับผม
หนึ่งนิดหนึ่ง
เอ็ม วี ได้รู้กันแน่นอนครับ
นะครับผมอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วนะผมไม่มีอ่านว่าเหมือนกับคำถามจากแฟนๆหลายๆคนเลยที่เขาแอบถามเข้ามา
ค่ะ
นะผมว่าจริง ๆ แล้วนะผมทุกอัลบั้มถ้าหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับพี่เอิญตัวจริงนะครับผมต้องทราบเลยว่าทุกอัลบั้มที่ออกมานะครับผมที่ปล่อยซิงเกิลแรกทุกครั้งเลยจะต้องเป็นเพลงซึ้งซึ้งช้าๆทั้งนั้นเลย
ครับ อ่าที่ปล่อยซิงเกิลมาซิงเกิลแรกมาในของอัลบั้ม เพลงซึ้งๆช้าๆนะฮะ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่นะผมอัลบั้มแรกเลยกับเพลงโทรหาครั้งสุดท้าย
ค่ะ
นะครับผม
นะครับผมอัลบั้มที่สองนี่ก็คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บนะ
ค่ะ
นะครับผม
ครับผมแต่ละเพลงนี่โอ้โหซึ้งๆทั้งนั้นเลย
นะสามสี่นะคำขอจากคนที่ถูกทิ้งนะครับผมแล้วก็คนที่เธอคิดถึงแล้วก็อยู่ก็เจ็บจบก็เหงาแล้ว
อัลบั้มที่สาม ครับผม ล่าสุด
อื
ก็
ใช่เลย
อันนี้คือเป็นอัลบั้มที่หกแล้ว
ม
ใช่เลยครับผมทำไมทำไมถึงออกมาเป็นเพลงเร็วอะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นเพลงเร็วปล่อยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลยจากปกติช้ามาตลอดเศร้าซึ้งมาตลอด
ใช่ เปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนอะไรยังไงครับ
นะคะก็เชื่อว่าหลายคนก็ก็คงจะเห็นลุคเอิญห้าอัลบั้มติดต่อกันแล้วที่แบบว่าเป็นลุคของผู้หญิงที่ดูค่อนข้างที่จะแบบน่าสงสารนิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม
นะคะแล้วก็เลยอัลบั้มชุดใหม่นี้อยากจะแบบเพิ่มสีสันเพิ่มจังหวะแล้วก็จริงแล้วอยากจะให้คนที่ฟังเพลงของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยก็เลยเอ่อคิดว่าน่าจะเราน่าจะเปิดอัลบั้มด้วยกัน
อืม
มีเพลงสนุกสนุก
เอาเอาความสุขเปิดอัลบั้มไปดีกว่าอ่ะ
อืมความสดใสเปิดอัลบั้มไปเลยดีกว่าเออ
เออลองเปลี่ยนดู
ที่มาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมแล้วเรายังทราบอีกครับว่าพี่เอิญนะฮะต้องไปเรียนเต้นเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมครับเพลงนี้มันมันเต้นยากขึ้นหรือว่ามัน
แดนกระจายมีสเต็ปอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้พี่ไม้ท่าอะไร
ก็ก็
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อันนี้คืออะไร
ค่ะก็ไปไปเรียนเต้นค่ะไปเรียนเต้นมาแล้วก็เอ่อมีค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันสำหรับเพลงนี้ก็จะมีแบบว่า step มีท่าอะไรค่อนข้างแบบเยอะอยู่เหมือนกัน
เออเพลงนะคะรอหน่อยเนี่ยเหรอครับมีเออ
ใช่ค่ะใช่ใช
อย่างงี้งี้งี้โชว์ได้ไหมหรือสอนสอน
่
ใช่ใช่สอน
เราสองคนเป็นเออเดฟสอน
จริงๆแล้ว
สอน
ค่ะมัน
แฟนๆได้ไหม
สอนแฟนคลับดีกว่า
แฟนคลับเหรอคะ
สอนแฟนคลับนะครับผมอ่ะขอตัวแทนแฟนคลับหนึ่งคน
ได้ได้ค่ะ
อ่ะถ้าไม่ขึ้นมาเดี๋ยวลงไปดึงกันเนี่ย
ลองเอาเอา ท่อนท่อนของเพลงนะคะเราหน่อยที่แบบพี่เอิญบอกว่าเต้นยากๆหรือว่าแบบมันเป็นท่อน
อืม
อ่ะท่อนขายอะไรเงี้ยของของ
เอาท่อนขายว่างั้นอ่ะ
เออท่อนท่อนขายเลย
เพลงอะ
ท่อนขายเลย
ท่อนขายเลยนะคะ
ฮะ คือท่อนขานี่ไม่เอาท่อนขายอะ
ก็กรุณาฟังเพลงก่อนนะเดี๋ยวจะมารับสายนะคะอย่าเพิ่งวางกำลังจะมาแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่นี่นี่เขาทำตาแป๋ว
โอ้ยาก
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ใหม่เลยฮะ
ผมฟังอันสุดท้ายอย่างเดียวกำลังจะมาแล้วค่ะ
ผมมาเนี้ยมาแล้ว
เออ
แค่นี้เอาช้าๆดีกว่าช้าๆเอาเป็น
มาแล้ว
step
กรุณาฟังเพลงก่อนนะ กรุณาค่ะ
กรุณา
กรุณาฮะโอเคกรุณาครับ
เออเออเต้นนะคะไม่ใช่ลำ ลำพัดสวยใช่ไหม
โอเคแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
กรุณาฟังเพลงก่อนนะเดี๋ยวจะมารับสายนะคะอย่าเพิ่งวางกำลังจะมาแล้วค่ะ
อึ๊บ โอ้
นี่แค่นี้
อ่ามีสะบัดสะบัด
ประมาณนี้ถือ
จริงๆก็ไม่ยากมาก
นะฮะ
ถือว่าถือว่านะผมยังไม่เคยเจอตัวอย่างยังไม่ได้เห็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราให้กลับไปนั่งก่อน
ค่ะ
พอเพลงมาเมื่อไหร่ปุ๊บอย่าลืมตั้งหน้าตาดูดีๆนะฮะโอเคครับผม
ครับผม
คิดว่าแฟนๆหลายๆคนนะผมคงอยากที่จะดูเพลงนี้แล้วก็พร้อมที่จะเต้นตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะบังคับให้พี่คนเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมาเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคถ้างั้นนะผมเราไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่ากับเพลงนะคะรอหน่อยจากเอิร์นสุรัตติการครับ
ฟังเลยครับ
นะคะ รอหน่อย ซิงเกิลใหม่จากเอิร์น สุรัตติการ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า
ครับผมเรียกได้ว่าสดใสนะตั้งแต่ในจอจนออกมานี่ เอ็ม วีเมื่อกี้ออกมา
ใช่ทะลุนอกจอมาเลยนะครับผมอ่ะแน่นอนครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น เอ็ม วี เพลงแรกนะครับผมที่เปิดให้ดูก่อนใครในโลกเลยรวมถึงพี่เอิญก็เพิ่งดูครั้งแรกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นไงบ้างครับตอนที่ตอนที่ถ่ายทำเคยแบบแอบแอบเย็บเย็บดูไหมครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้อะฮะ
ครับผม
ก็เห็นแบบเป็นบางช็อตบางช็อตอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นแบบมีกราฟิกมี
อ๋อ เต็มเต็ม
เอ
อะไรก็เอ่อ
อครับผมแต่เมื่อกี้เห็นเลยนะฮะว่ามีทั้งแบบว่าทั้งฉากทั้ง costume นี่แบบ
โอ้ใช่เสื้อผ้าเยอะมากเลย
เยอะมาก หลายฉากเลยทีเดียว จำได้ไหมว่าแบบถ่ายเปลี่ยนชุดอะไรไปกี่ชุดกี่ฉากฮะ
โอ้โห สักประมาณห้าถึงหกชุดค่ะ
ห้าหนึ่งหก
โอ้ห้าชุดหกชุดเลย
แล้วก็ต้องต้องห้าชุดหกชุดนี่คือเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็ต้องเปลี่ยนฉากไปเรื่อย
อ่ะฮะห้าหกชุดแล้วก็ไปกระจายแต่ละฉากอีก
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วก็ปุ๊บ โอ้โหเหนื่อยมากเลยนะแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นวันอะ
ๆใช่ค่ะ
<laughs> แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นวันแล้วนะผมแล้วเอ็มวีเมื่อสักครู่นี้ถ่ายกี่
ครับผม
วันวันหนึ่งไหมครับวัน
ก็หนึ่งวันเต็มๆค่ะ
หนึ่งวันเต็มๆเลย
หนึ่งวันเต็มๆนะครับ
ใช่
นะครับผม
ผม อ่ะนี่เราก็ได้ดู เอ็ม วี กันไปแล้วนะเชื่อว่าคงมีหลายๆคนนะคงชอบนะครับผมอยากจะรู้นะฮะอ่ะ อัลบั้มก็วางแผงเมื่อไหร่ครับผม
อ่าใช่
ประมา
อันนี้คงมีคนอยากรู้แน่
ยี่สิบหกกันยายนนี้
ยี่สิบหกกันยายนนี้
ยี่สิบหกกันยายนนี้นั่นเองนะครับผมอย่าลืมเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงนี้นะฮะเดี๋ยวให้สุดท้ายนี้นะพี่เอิญนะครับผมฝากผลงานดีกว่าฮะดาวน์โหลดเพลงนะฮะแล้วก็วางแผนอัลบั้มรวมถึงผลงานต่อๆไปด้วยครับ
นะฮะ ครับผม
ค่ะก็ ยี่สิบหก นะคะ กันยายนนี้นะคะ ก็สำหรับ ซี ดี นะคะ ก็หาซื้อกันได้นะคะ ใครที่กำลังติดตามผลงานอัลบั้มชุดใหม่ของเอิญอยู่ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงของเอิญตอนนี้ดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ ที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็กดโทรออกค่ะ
อือหือนะครับผมอย่าลืมแล้วกันนะผมเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านั่นเองนะผมแล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งครับผมเมื่อกี้มีแอบมีแฟนๆกระแยบมาเลยครับผม
โทรออกด้วย ว่า
ว่าเอ๊ะแล้วสมมติว่า อัลบั้มใหม่เนี้ยนะเปิดตัวมาด้วยเพลงเร็วๆเนี่ยอ้าวแล้ว
จะมีเออจะมีเพลงช้าซึ้งๆแบบสไตล์เดิมไหมของพี่เอิญ
เออแล้วเพลงที่แบบว่าเป็นสไตล์ของพี่เอิญที่แบบทุกคนเรียกร้องมากเลยว่าแบบโอ้ต้องแบบเพลงซึ้งๆแบบ
อื ม
เจ็บๆอะไรเงี้ยแบบจะมีอยู่ไหม
อ่า
โอ้มีแน่นอนเลยนะสำหรับใครที่ชื่น
อ๋อ
ครับผม
ชอบเพลงช้าๆในสไตล์ของเอิญนะคะ ก็อยากจะให้จำชื่อกันไว้ให้ดีค่ะ
ครับ
ระยะห่างของคนหมดใจคือระยะทำใจของคนถูกทิ้งค่ะ
อือหือ
โอ้ย โอ้ยชื่อนี่มาก็แบบว่า
มาเป็นประโยคเลย
<laughs> จะเป็นกลอนเลยละค่ะ
เดี๋ยวนี้แข่งกันชื่อยาวนะฮะ เอ็ม วี
ได้เลยนะครับผม
ศิลปินค่ายเรา
อ่ะเอาเป็นว่านะผมถ้าเพลงนี้เสร็จเมื่อไหร่หรือว่าพร้อมมาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาที่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม
แน่นอนค่ะ
ครับผมเอานี้ขอเสียงตบมือต้อนรับดังๆหาพี่เอิญด้วยครับผม
นะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เอิญมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะค
เอิญมากๆเลย ขอบคุณ
คร
ะ
ครับผมั
บ
อ่ะตอนนี้นะผมเราไปฟังอีกหนึ่งบทเพลงดีกว่านะผมซึ่งก็เป็นเพลงของอ้ายมนแคนแก่นคูนนั่นเองนะครับผมกับเพลงบ่พร้อมแต่บ่แพ้ครับผม